ระพุทธองค์ท่านได้ทรงแบ่งคนออกเป็นสี่จำพวกดังนี้ คือ 1. ประเภท อุคติตัญญู 2. วิปจิตัญญู 3. เนยยะ และ 4. ปทปรมะ ประเภทแรก อุคติตัญญูบุคคล คือคนที่ว่านอนสอนง่าย เรียนรู้ธรรมะได้เร็ว จิตใจสะอาด ไม่คลุกคลีกับคนชั่ว ไม่สร้างปัญหา มีปัญหาก็รู้จักสังเกตพินิจพิจารณาในชีวิตของตน พื้นฐานนิสัยก็ยังพอเห็นลางๆ มาตั้งแต่ตอนยังเป็นเด็ก หรือได้เกิดในตระกูลที่ฉลาด ได้รับการอบรมบ่มนิสัยมาเป็นพื้นฐานอย่างดี บุคคลจำพวกนี้ไม่ต้องพูดจ้ำจี้จ้ำไชอะไรให้มากนัก อธิบายให้ฟังนิดเดียว เขาก็ทำความเข้าใจเองได้ พอได้เห็น พอได้ยินอะไร มีอะไรมากระทบ เขาจะเกิดความรู้สึก จับสิ่งเหล่านั้นมาพินิจพิจารณา ว่าอันนั้นเป็นอย่างนั้น อันนี้เป็นอย่างนี้ คนจำพวกนี้พระพุทธเจ้าเรียกว่าผู้สอนง่าย ไม่ต้องบอกด้วยปากก็ได้ แค่มองหรือได้ยินเท่านั้น เขาก็รู้ทันทีเลย ท่านเรียกว่าผู้มีปัญญามาก ไม่ใช่มีเพียงแต่มนุษย์เราเท่านั้น แม้แต่สัตว์เลี้ยงบางตัวก็เป็นอย่างนี้ก็มี พวกนี้หัวไวสอนง่าย ไม่ต้องสอนด้วยคำพูดก็ได้ สอนด้วยการกระทำให้ดู สอนด้วยอากัปกิริยา อย่างนี้เรียกว่าเขามีพื้นฐานดี หรือเรียกว่าอุคติตัญญู ผู้สอนง่าย เปรียบเสมือนต้นไม้ในป่าที่มีลำต้นสวยงาม ถ้าเอาไปทำเสาบ้านมันก็ง่าย ง่ายเพราะลำต้นมันตรงอยู่แล้ว ไม่ต้องไปถากไปถางหรือตกแต่งอะไรให้มันมากนัก ถากออกแค่เพียงเปลือกและกิ่งก้านเพียงนิดหน่อยก็ใช้ได้เลย บุคคลประเภทนี้เปรียบเสมือนดอกบัวที่โผล่พ้นน้ำแล้ว แค่ต้องกับแสงตะวันก็เบ่งบานได้อย่างสวยงาม และต่อไปคือบุคคลจำพวกที่สอง วิปจิตัญญู บุคคลจำพวกที่สองนี้เริ่มสอนยากขึ้นมาหน่อย ถ้าบอกแค่เพียงทีเดียวยังไม่ค่อยจะรู้เรื่องดี ต้องมีการย้ำเป็นครั้งที่สอง เขาจึงจะจำได้และนำไปปฏิบัติ ถึงแม้ว่าเขาจะช้าหน่อย แต่ก็พอปฏิบัติได้ เหมือนกับการนั่งฟังธรรมะ บางคนแค่พระอธิบายเรื่องสังขารร่างกายไม่เที่ยง เขาก็รู้เรื่องและเข้าใจได้เลย พอสังเกตอวัยวะร่างกายของตัวเอง เห็นคนหนุ่ม คนแก่ คนสาว เขาก็จะรู้จักเปรียบเทียบ แล้วก็เกิดความเข้าใจว่า สังขารนี้มันไม่เที่ยง เห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ พวกเขาก็จะรู้จักนำมาเปรียบเทียบ นี้เรียกว่า บุคคลจำพวกวิปจิตัญญู บุคคลจำพวกที่สองนี้ เปรียบเสมือนดอกบัวที่กำลังจะโผล่พ้นน้ำ ซึ่งก็ต้องรอในวันถัดไป แต่เมื่อไหร่ถ้าดอกบัวได้โผล่พ้นน้ำแล้ว บัวดอกนั้นก็จะเบ่งบานได้ในที่สุด ต่อไปคือบุคคลจำพวกที่สาม คือเนยยะบุคคล คนจำพวกนี้สอนได้ยาก แต่ก็ยังพอสอนได้ ต้องพูดย้ำไปย้ำมากว่าเขานั้นจะเข้าใจ ต้องยกสิ่งนั้นสิ่งนี้มาเปรียบมาเทียบให้ดู ผู้เป็นครูก็จะเหนื่อยหน่อยกับบุคคลประเภทที่สามนี้ แต่ก็ยังดีที่ยังพอสอนได้ ต้องใช้เวลามากกว่าสองจำพวกแรกที่ได้กล่าวมาตอนข้างต้นนั้น เนยยะบุคคลนี้เปรียบเสมือนดอกบัวที่โผล่พ้นโคลนตมขึ้นมาแล้ว แม้จะต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่ง จึงจะโผล่พ้นผิวน้ำได้ แต่ก็ยังพอหวังได้ว่าในวันข้างหน้าจะสามารถเบ่งบานรับแสงดวงตะวันได้ในที่สุด และสุดท้ายคือบุคคลจำพวกปทปรมบุคคล บุคคลจำพวกนี้สอนไม่ได้เอาเสียเลย บุคคลจำพวกสุดท้ายนี้มืดมิด หลงเมามัว ไม่รู้เรื่องเอาเสียเลย จะพูดเปรียบเทียบเรื่องของสังขารร่างกาย เขานั้นก็ไม่เข้าใจ จะยกอะไรมาพูดให้ฟัง เขาก็ไม่รู้เรื่อง ซ้ำร้ายเขายังจะมาถกเถียงผู้บอกผู้สอนอีกต่างหาก แม้ว่าเขาจะนั่งฟังธรรมะกับหมู่เพื่อน ธรรมนั้นก็ไม่ไปถึงจิตถึงใจของเขา เขามาฟังแล้วเขาก็ปรุงแต่ง หาข้อจับผิดในคำพูดของผู้อื่น คนประเภทสุดท้ายนี้ยังมืดมิดนัก เปรียบเสมือนบัวที่เป็นหน่อจมอยู่ใต้โคลน โอกาสที่จะโผล่พ้นนั้นยากเหลือเกิน